สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับ วันนี้เราจะมา test ลำโพงกันนะครับ ก็ เป็นลำโพงคอมนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลำโพงสเตอริโอ 2.0 นะครับ เป็นลำโพง น่าจะประมาณ 3 วัตต์ได้นะครับ มีแอมในตัวนะครับ ก็ นี่เป็น ปรับ volume นะครับ ตัวนี้ สามารถปรับ volume ได้ ใช้ไฟก็ใช้ไฟนะครับ แค่ 5 โวลต์นะครับ เพราะนี้เอาไว้เสียบกับ power bank ครับ แล้วก็จะมีแจ็ค 3.5 เอาไว้เสียบกับเครื่องเล่นนะฮะ อันนี้ถ้าเสียบกับ คอมพิวเตอร์ ก็เสียบกับเข้ากับ ตัวคอมได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยเสียบด้านหลังนะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์แล้วก็ใช้นี้ก็เสียบช่อง เสียบ สัญญาณออกของคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงดูนะครับ เดี๋ยวผมต่อกับ power bank ก่อนฮะ ก็จะมาใช้กับเครื่องเล่นบลูทูธตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นบลูทูธครับ 5.0 ที่เคยทำลงคลิปที่แล้วไปนะครับ ก็ ชุดเครื่องเล่นบลูทูธตัวนี้นะฮะ ก็ ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ ต่อไม่ยาก อันนี้ก็เป็นสายสัญญาณเข้า สายสัญญาณออกจากเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ต่อเข้ากับ ลำโพงคอมตัวนี้นะครับ เราเสียบเข้าช่องนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสาย ชาร์จแบตโทรศัพท์ครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ ก็เสียบเข้ากับช่องนี้เลย แค่นี้ก็ต่อเชื่อมหากันได้แล้วนะครับ ก็วงจรตัวนี้ก็ สามารถต่อกับ เครื่องเล่นตัวอื่นได้นะครับ ไม่ว่าลำโพงคอมหรือจะเป็นแอมหรือขยายหรือ preamp นะครับ ที่คลิป ก่อนที่ลงไปนะครับก็เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันดูนะครับ ว่าลำโพงคอมตัวนี้จะเสียงดีแค่ไหน จะคุ้มราคาไหม เดี๋ยวผมเปิดเสียงจากโทรศัพท์ก่อนนะ อันนี้วอลลุ่มนะครับเร่งเบาได้นะครับ เสียงใสด้วยฮะ เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงเบสดูนะครับว่า โอเคไหม เสียงใสมากเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ คุ้มราคาอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ ซื้อไว้ต่อใช้งานนะครับ ก็กับเครื่องเล่นบลูทูธตัวนี้ฮะก็ เป็น ชุดที่ประหยัดอยู่เหมือนกัน2ชิ้นนี้กับลำโพงตัวนี้ก็คู่นี้ก็ แค่100กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง200ก็ เอาเพื่อนๆก็เอาไว้ต่อฟังเองที่บ้านก็ได้เลยนะครับ เสียงก็โอเคนะครับ ประหยัดงบไปตั้งเยอะนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาเทส ลำโพงให้เพื่อนๆดูว่าเผื่อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ว่าสมควรซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แต่ก็ผมเองว่ามันก็โอเคนะครับ เสียงดีอยู่ เสียงเบสก็โอเคนะครับ ก็ ผมว่าใช้งานได้ดีเลย เสียงเบสกันโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือ มีคำแนะนำอะไรก็ สอบถามได้นะครับ ถ้ามี ได้ของมา หรือซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาใหม่ก็ จะมาเทสหรือมาต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็เพื่อจะได้ตัดสินใจ ได้ว่าสมควรซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แต่ผมว่าชุดนี้ลำโพงชุดนี้ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามน้อย DIY ขอบคุณครับ